สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Dusty Trip ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม วันนี้ก็มีผู้แนะนำนะครับก็คือพี่เด็กชายต้านะครับแล้วก็ มนุษย์โอ่งนะฮะเขาบอกว่า map นี้เลยเพ่โคตรโหดโคตรมันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกันดูนะโดยมีไอ้2 ยุ่ม 10นี่นะครับเขาจะเป็นคนที่แนะนำนะครับผมอ้าวนำไปดิเฮ้ย
ได้ไงวะ
What ไปต้ามึงคือความหวังแหละก่อนอื่นก็เข้ามาที่วงขาวๆ เขาเรียกว่าอะไรไอ้วงขาวๆนี่เขาเรียกวงอะไรวงอะไร
เขาเรียกว่า ไม่รู้
Checkpoint checkpoint
Checkpoint นี่เป็นไงความรู้ถูกหรือเปล่าไม่รู้ความรู้ไว้ก่อน
เฮ้ยรถอะไรอ่ะเมื่อกี้น่ะ
นี่คือ หลังจากที่เราเข้าวงสีขาวนะครับมันก็จะ warp มาที่ อะไรเนี่ยบ้านหรือว่าประภาคารอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าอะไรวะเนี่ย บ้านเนี่ยน่าจะเป็นบ้านแหละ นะครับ ต้องทำอะไรเราต้องทำยังไง แต่ไอ้ต้าไม่เข้ามาวะไอ้ต้าไม่ได้เข้ามาวะ
ซื้อเลยซื้อเลย
ต้าหัวโปกเหรอ
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง รออยู่เนี่ย
อ่ะแล้ว อันนี้ก็คือเราหยิบเคลื่อนย้ายได้ใช่ไหมไอ้พวกอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย มึงเล่นกันเป็นปะเนี่ยมึงให้ความรู้กูหน่อย เฮ้ยไอ้ต้ามันบินได้ไงอะ โปปะเนี่ย
เป็นเจ้าของเซิร์ฟครับ
report มัน
อะไรดินมาเนี่ย
ฮะ
อาลาดิน
มึงเล่นมุกปะเนี่ย
ซ่อมซ่อมซ่อม
อย่าเพิ่งเราต้องพูดก่อนว่าเกมเนี้ยมันคือให้เราทำอะไรเราเข้ามาเพื่อทำอะไร
ตามหามิสเตอร์บีท
ตามหามิสเตอร์บีท จริงไหมเนี่ยมึงพูดเรื่องจริงไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนกับเอาอะไหล่รถเนี่ยมาประกอบกับไอ้รถบลูทั่งคันนี้ใช่ไหม
จุดสิ้นสุดครับ
โอเคโอเค ก็คือหาอะไหล่มาใส่ให้มันวิ่งได้อะไรเงี้ยนะ อ่ะโอเคและนี่คือมือหรือ
ใช่
แท่งเฟรนช์ฟรายฮะ อะไรของมึงอง กล้วย
แบนมัน
ใส่แล้วกล้วยเอาไปใส่ตรงไหน
ใส่หลังกระบะ
เอาไปใส่เพื่ออะไรวะ
ใช่กระบะวะ
ไปกิน
มันเป็นอุปกรณ์ของเครื่องยนต์เปล่า ถ้าเราไม่ต่ออ่ะ
แล้วน้ำมันเราอยู่ไหนเก็บไปหมดเลย
<laughs> นี่รูปใครวะ
เติมหมดแล้ว
นี่รูปใครวะเขาไอ้ขาวๆชั้นใต้ดินเนี่ย
พี่ต่อ
เราเอาไปด้วยได้ไหม
ได้
เออวะ
ติดหน้ารถ
เอาไปติดหน้ารถ ไปติดยังพร้อมยังเราไปได้ยัง
เลย
เฮ้ยขัดคอก่อนขัดคอกันขัดคอ
เอ้ย เอาสกอตไว้ขัดคอไอ้ต้าดิ
เดี๋ยวคอแดง
ต้า ยืนให้ไอ้องค์ขัดคอ
อะไรของมัน
<laughs>
มันติดไงไอ้ตุ๋ย
ใช่ครับ
เอาประตูเปิดอย่างนี้มันจะไปได้ไงอ่ะ
กดคลิกดิเฮ้ย
เราต้องเข้าไปก่อน แล้ว
ไอ้พ่อมัน
ขณะนี้รถเราโอ้โหรถอะไรเนี่ยรถเราก็ได้พร้อมออกเดินทางกันแล้วตามหาอะไรนะตามหา
ไอ้ต่อรอแทง
MrBeast เหรอ
บีท
กูอยากรู้ว่า MrBeast มันเกี่ยวอะไรกับ map นี้วะ
ก็มาครับตุย
ไป พร้อมฮะ
ประตู
เอ้ามันประตูมันไม่ปิดล่ะ
กดคลิกดิเฮ้ย
กดคลิกกดคลิก
คลิกเหรอโอเคเนี่ย มั่วเปล่าอ๋อโอเค
เลื่อนเลื่อน
อ๋อคลิกแล้วก็ยืดเข้ายืดออกโอเค ไปเลยพลขับ จุดประสงค์ของเราตอนนี้คือเราจะไปหา MrBeast ใช่ไหม
ได้ครับ
เพราะอะไร เราต้องไปหาเขาทำไม
ไปกินช็อกโกแลต
ไปกินช็อกโกแลต MrBeast โอเคสาระนะอันนี้คือสาระ ถามหาสาระไอ้เหี้ยได้สาหร่าย
ทำไมรถมันหนักจังวะเนี่ย
รถหนักอะไรวะไอ้ต้าไอ้โอ่งหนักไอ้โอ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาของออกดิหนักเกิน
มีคนไม่ขันขี้ใครหรือเปล่า
ไอ้นี่หนักแน่เลยเนี่ย
ใคร
ทิ้งไป
ไหนวะ เอ้ามันต้องลากไปไหมเหรอ
เนี่ย
เอ้าไอ้ต้าล็อกด้วย
ต้องลาก
ต้าใจะเย็นกูจะไปกินช็อกโกแลต จาก
เออขึ้นแล้วเนี่ย
บรรยากาศ ทิวทัศน์มันต้องมีเพลงไอ้นี่แล้วเพลงแนวคันทรีสกิบิโดบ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 เย็ดเย็ด เรา
รถพังก็จุยเลย
คือและรู้ทางใช่ไหมเรารู้ทางใช่ไหมทางที่เราจะไปเนี่ย
ตามถนนไปอย่างเดียวอะ
ตามถนนอย่างเดียวแล้วเจอเลยช็อกโกแลต
ใช่ครับ
ขณะนี้ก็เป็นเวลามืดแล้ว
เฮ้ยเปิดแสงไงวะเฮ้ยเปิดแสงมันเนี่ย
อาจจะเจอไอ้นี่ยังไง เอ้าฝนตกด้วยว่ะ
เฮ้ย ฟ้าผ่าวะ
เออว่ะพี่ว่าต้องมีไอ้นี่แน่เลยที่หยดที่หยด
เจอ
เฮ้ยมัน
ใช่ป่ะ
จะเกาะเสาไฟเหรอ
ที่หยด
เอาไปไหนอ่ะ
ไปไหนเนี่ยต้ามึงมั่วปะเนี่ย
ไอ้ต้ารอกูด้วย
ต้า
เอาอยู่ไหน
ไอองค์ตกรถ
เอ้า ไอโอ่งวิ่งตามมาด้วยเปิดน้ำมัน
โอเคตอนนี้ก็รับไอโอ่งขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนแบบภาระแทนที่จะถึงเร็วๆอ่ะก็ต้องย้อนกลับไปรับอ่ะ ใช่ไหมแล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็จะมีเหมือนแบบฝนตกนะฮะรุนแรงฟ้าผ่าโป้งเปี้ยงนะครับแล้วก็เช้าอะไรของมัน
เออ
ตามรู้ทางมั้ยเนี่ย
ถนนลื่นเหรอ
ถนนลื่นบ้าบอเลยมันไม่มีแล้ว ยางแตกเปล่า
โคตรมั่ว
ยางแตกเปล่า โอ้โหใช่ดูดิ
ไม่รู้
หนุ่ม
มันขยกเงี้ย
ด้านหน้ามีบ้านเว้ย
เป็นทริปการเดินทางที่มั่วซั่วมากเลย
ต่อรอแท้ง
ตอนแบบเดี๋ยวกูแทงเลยแทงอะไรมันมีตัวปีศาจเหรอ มีปีศาจไหม เฮ้ยเจอบ้านเจอบ้านเจอบ้านตา
มี
นี่
เข้าไปปล้น ใช่ไหมเราต้องปล้นใช่ไหม
ไม่ใช่ ไปไปเสียเวลา
ทำไมอ่ะ
อันนี้คืออะไร
มันคืออะไร ลงก่อน
ร้าน
อันนี้คืออะไรวะ เนี่ย
ขายของ
มันมีอะไร
อย่าใส่น้ำมันมั่วนะเว้ยดูตรงหัวด้วย
ยา
เอาเฮ้ยเฮ้ย
ขายไป
เอาเรียบร้อย มีระบบการขโมย โอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้โหโอ้โห
เอาเฮ้ย
รอบนี้เนี่ยผู้ขับขี่นะครับก็คือ ไอโอ่ง ไอ้เหี้ยน่ากลัวจริงๆไว้โอ่งเนี่ยนั่งข้างไอ้โอ่งแม่งโคตรน่ากลัว
เสื้อหมูด้วย
เสื้อหมู
มองไม่เห็นเลย นั่งผิดที่มองไม่เห็นครับ
อ๋อพี่องค์ฝากเขาบอกนะครับว่าใครอยากได้เสื้อหมูก็ add ไปที่ ID เขาได้นะฮะ
เอ้ยทำไมสีเป็นไง
ตีแล้วเอ้ยมันจะมืดไงมันจะมืด
ร้อนเหรอ
มันใกล้มืดตอนนี้มันเย็น
ร้อน
หรือว่าบรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเหรอ
ไม่เรากำลัง
ร้อนมาพี่ต่อร้อนเปิดพัดลม
ร้อนเหรอเปิดพัดลมดิ กูสัญญาว่าครั้งหน้ากูจะเติมวิทยุมา
ไอองค์กดแอร์องค์
องเปิดแอร์ดิ
อะไรเอานี่กูเปิดไฟแทนนะ
เปิดแอร์ดิ รถบ้าอะไรไม่มีแอร์
แทงมันทำไม
ไอ้บ้านหลังนั้นอยู่นะเราต้องกลับไปแก้แค้นบ้านหลังนั้นไหม
ตามแล้วเมา มึงไปคนเดียวเลย
หรือว่าเลยไปเลยเพื่อมุ่งหน้าสู่ช็อกโกแลต MrBeast เลย จริงไหมเนี่ยช็อกโกแลตมิสเตอร์บีทช็อกโกแลตมิสเตอร์บีทจริงไหมเนี่ย
ไปโรงงาน ไปโรงงาน ไปโรงงานช็อกโกแลต
ไปโรงงานช็อกโกแลตโอเค
แถวกูไปของ
ขณะนี้เราก็จะมุ่งตรงไปที่โรงงานช็อกโกแลตเลยนะครับแล้วก็ไม่แวะ อีตรงที่เราประสบภัยเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไอ้โอ่งก็ไปมือบอลขโมยเขาอีกนะครับ
มันมั่วนะเว้ยดูตรงหัวด้วย
อยา
เฮ้ยแก้วเหรอร้านเดิมมั้ยเนี่ย
ไม่ใช่
เราต้องทำไง
เดี๋ยวมันขัดคอนะมีซอมบี้ด้วย
ไป
เฮ้ยจริงเหรอ
ไอต่อแทง
ไม่เราต้องทำไงเราต้องทำไง
ต่อแทง แทงไปเอาของ
แทงอะไรเราต้องทำไง
ไปเอาของในนี้
เดี๋ยวกูรอให้กูรอให้
ไอตาแทงไอตาแทง
กูรอให้
อะไรแล้ว
ลูก
อุ้ย
อะไรไอตาไอองค์มึงไม่ออกมาล่ะ
ไม้ถีบ
อะไรมันออกไม่ได้อ่ะนั่งไงอ่ะโอเค อ๋อเรา
ด้วย
ต้ามึง
คือเราต้องขโมยของใช่ไหม
อาไปไหนโอ่ง
โปโกสีดำ
ของกูวอเตอร์อ่ะ
อะไร water อะไรมั่ว เอา
เอา
แกนะ
โอเค
ไป
อ๋อเราต้องชี้ที่ฝา อ๋อนี่ดีเซล อันนี้ไม่เห็นมีเขียนอะไรเลย
ดีเซลเราไม่ได้เอาดีเซลนี่
ใส่เต็มแล้วใส่เต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรออ่ะไปต่อไปต่อขณะนี้เราผ่าน
ตัวห้อย
stage ที่1มาแล้วนะครับก็คือเหมือนกับต้องแวะเติมน้ำมันนะจากการขโมย นะฮะจำลองการขโมยน้ำมัน นั่นเอง
อุ้ยพายุ
ได้ครับ
พายุแรงมาก
เฮ้ยตาพายุตา มองเห็นทางไหมฮะคนขับมองเห็นทางไหมฮะ โอ้โห
ขึ้นตดไอโจย
ตาเหลือก
เจสุดนี่เจสุดมา
คนขับแม่งตาเหลือกว่ะ เปิดแอร์ให้ตาเปิดแอร์ มึงมองเห็นทางไหมเนี่ย
แอร์พังแล้วเนี่ย
อุ้ย
ลมเข้า
ลมแรง
เออ ลมแรงเกิน
ต้าซ่อม ไอ้ต้าซ่อม
อันนี้คือลมแรงใช่ไหมอันนี้มันคือลมแรงใช่ไหม ที่เราขับไปเป๋นี่คือลมแรงใช่ไหมหรือว่ามึงขับไม่เป็น
เดี๋ยวกูขอกินกล้วยด้านหลังเลยกัน
ลมแรง
ไป ไอ้ไม่ได้เราต้องเผื่อเจอคิงคอง
หัวสวยจริง
เดี๋ยวข้างหน้ามีคิงคองเราก็มีกล้วยอ่ะ
มีกอซิลล่าด้วยที่เจอในสายอ่ะ
มีกอซิลล่าด้วยโอ้โห เฮ้ยนี่ไอองค์นี่ไงประภาคาร
ที่เจอที่อียิปต์ครับ
รอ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 พายุไปก่อน
ข้างในมีอะไรเฮ้ยมีซอมบี้แก้วเหรอ
โอ้โหของแค่นี้ไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อครับพี่ตาสั่งฮะ บอกเรา
มึงเห็นได้ไงวะกูไม่เห็นอะ
เห็นอะไรวะ
ไม่มีครับ คือด้านหลังสุดไม่
โอเค
มาเดี๋ยวกูรอ
ตาแท้ง
ไอตาแทงไอตาแทง
มันต้องเข้าไปนี่หว่าต้องเข้าไป
แล้วเราก็ไปเอาโล่อย่างเงี้ยเหรอโล่แดงโล่น้ำเงินโล่เหลือง
เฮ้ยมันไม่ออกมาว่ะกูไปเอา
เราต้องเอาโล่อะไรโล่เหลืองโล่แดง
เอาเข้าไปได้แล้ว
อ๋อมันเป็น mutant เหรอ
มันติดอยู่
mutant นี่ไงได้แล้ว เอามาถูกปะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้โล่เหลือง
ไอองค์เป็นไรอ่ะไอองค์หลุดเหรอ
ไอ้องค์หลุดเหรอโอ้กัง เน็ตกัง
<laughs>
รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 3,400 ที่เราอยู่ท่ามกลางทะเลทรายแห่งนี้ โดย มีพลขับคนเดิมนะครับก็คือไอ้ตาเหลือก กับ อะไรของมัน กับ แมงอะไร ห้ามตดในรถนะฮะ
เฮ้ยใครตดอ่ะ
ห้ามตดในรถนะฮะคุณ
เปิดกระจกดิ
แฟนมัน
เปิดกระจกเลย เอากลิ่นออก กลิ่นออกก่อน
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
เนี่ยออกแล้วโอเค
เออ
ไม่มือกูยาวยังวะ
ไปหลบไปถ้ำไปหลบไปถ้ำ
หลบทำไม ไม่งั้นเราจะไม่ได้
โอ้โห
ไม่งั้นเราจะโอ้โหอย่าบอกนะฟ้าผ่ารถพังอะ
เอ้าโอ้โห โอ้โห
เกิน
ล้อไปไหนล้อไปไหน
โอ้โห ฟ้าร้องรถพังสุดยอดเกิน
กูโดน
มัน
โอ้ยไอองค์ไอต้าจะตายไอเวน เอาส้วมนี่ไงส้วมเรามีส้วม
กระโดดขึ้นหลังคา
เอา Skibidi ไปด้วย
เฮ้ยเจอจริง
เฮ้ย เดี๋ยวมันโยกคอนะ
เฮ้ยไป Skibidi <laughs>
ๆเฮ้ยกูเจอ
กูรออยู่กูรออยู่
นี่เลยมาคุณนำมา แกไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอกไอ้มิวตัน
อะไรของมัน
เดี๋ยวก็วิ่งหมดหรอก
ปิดประตูใส่ เดี๋ยว
เอ้าทำไมเดินไม่ได้อะ
มึงใส่เครื่องยนต์หรือยัง หรือหนักเกิน
มันเปิดแล้ว
หนักไปเปล่า
มันหนักโถส้วมมึงไง ไม่
เดี๋ยวกูออกไปเอาเอง ตกร่วมเอง
กูออก
อ่ะรถไหลรถไหล
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้
เออแม่งหนักโถส้วมจริงด้วย
โอ้โหโถส้วมเชิญ เฮ้ยมึงกลับไปเอาโถส้วมกูก่อนทิ้งอะไร
ไม่สนละ
มันหนักไอ้นี่ด้วยเนี่ย
ทิ้งอะไรอื่น
มันหนักไอ้ไฟด้านหลัง
ทิ้งอะไรอื่นจะเอาโถส้วม
กูจะทิ้งมึงเนี่ย
ไม่ลงโถส้วมเลยพี่ต่อ
แล้วเราจะเอาโถส้วมที่ไหนมุดกันต่อไปเราไปที่ stage ที่2
โดดเย็ด
ฮะอะไรของมันวะ ตอนนี้เราถึงกิโลเมตรที่ 1,400 เมตร โอ้เราเพิ่งมาแค่1 กิโลกว่าๆเองแตกแล้วเหงื่อแตกแล้ว สมาชิกเหงื่อแตกกันหมดแล้ว
โอ้ยฮอนเว้ยฮอน
ไม่เห็นวะ
ฮอน ฮอน
ฮอนเว้ย
วิวเขา
ยิ้วเขา
วิวเขา ไปไอ้คนขับรถ
วิวขี่ เราถึงจุดหมายแล้วที่เราตายกัน
ครับการ
เล่นมุกก็บอก
เดินทางของเราก็เริ่มขึ้นอีกนะครับจากกิโลเมตรที่ 2,400 นะครับ ไปต่อฮะ ไปกันต่อ
อะไรของมัน20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหโคตรแรง
ชีวิต
ก็จะถึง
ขอบคุณมาก
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆโอเค เราไม่รีบ
40แล้ว40
โอ้โหรถแกอย่างนี้มึงก็ยังจะขับชน
โอ้โห กลางแน่
ผลแล้วขับกู
คุณขับเองไหม เห็นไหม
คนขับกูตาเลือกอย่างเดียวเลยโอ้โห อนาคตเราต้องเจออะไรอีกวะ
ทอร์นาโด ทอร์นาโดทอร์นาโด
กูจะกิน
โดไม่เซเว่นบอกให้แวะเซเว่นตั้งนานแล้วเนี่ย ปวดฉี่
เซเว่นมิสเตอร์บีอยู่ไหนวะ
ปวดฉี่แล้วเนี่ย แวะปั๊มดิ
เอากูแวะเอา
กูบอกแล้วให้พกส้วมมาด้วย
เฮ้ยเจอน้ำมันด้วยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยใช่ป่ะน้ำมันหมดเหรอ
ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกูรอดเดี๋ยวกูรอดเดี๋ยวกูรอด
โอ้โหมี ซอมบี้ว่ะ
น้ำมันอะไรกลวยไอ้เวร
เออต้ามั่วจัด
เอาเหรอ
โอ้โห หลายตัวว่ะ
ขึ้นรถไปดิเวน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอากลวยไปด้วยเหรอ ไปไหมวะตาไป
วิ่งไป
โอ้ยตาเร็วดิโอ้โหภาระว่ะ โอเค
เลย
เอาน้ำมันหมด
เอ้า
เอา เอาเฮ้ย
หมดจริงไหมเนี่ย
โอเคมีอีก2 ลิตรอยู่ต้องรีบไปของจริงอ่ะ
อ๋อพกมาด้วยพกน้ำมันมาด้วย
เออกะไว้อยู่แล้วไป2 ลิตรต้องใช้ให้คุ้มอ่ะ
เอาดันรถเอาดันรถได้ปะ
เป็นไง
ดันรถ
บอกแล้วต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ไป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  ไอ้ต้าเอเวน
แต่ตาใสตาใส
โอ้
เดี๋ยวกูดันรถเดี๋ยวกูดันรถ
เนี่ย
ไปฮะ ไปกันต่อ และไอ้ที่อยู่ตรงหน้ารถนี่คืออะไรตรงกระจกหน้ารถเนี่ย
ให้เป็นเอามาแปลกมองทั้ง
เออใครเอามาแปะแบตเตอรี่เหรอ
เฮ้ยเร็วว่ะ
เอ้ยว่ะแรงว่ะตั้งแต่ต้าลงจากรถไปอ่ะ พอรถมันหนักไงพอรถยิ่งหนักมันก็ยิ่งช้าดิวะ เฮ้ยโอ้ย50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงว่ะไม่ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์
70 70
จะบอกว่ารถดับ
ดับมันเป็นบั๊กมันเป็นบั๊ก
เพื่อชนเพื่อ
อ่ะ มองไม่เห็น
กลางแน่โอ
ใครไปเอาก้อนขี้ควายมาติดไว้
เออใครมาเลี้ยงวัวแถวนี้วะ เฮ้ยข้างหน้า
ปั๊มน้ำมันเหรอ
มี ปั๊มน้ำมัน
มันปะ ไม่ใช่มันไม่มีอะไรเลย
ปั๊มใช่ปั๊มเหรอ บ้าน
ไม่ใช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 ่
โอ้โหซอมบี้จ่อเลยอะเฮ้ยปั๊มน้ำมันโอ้โห โอ้โหไม่จ่ายตังค์ด้วย
แก๊งชาวคอดำ
ไม่จ่ายตังค์ด้วย
ไม่ใช่
ไม่เอาข้าง
แก๊งนี้
บิดบิดบิด
ไม่เอาข้างหน้าออก
ไปฮะ แล้วจุดมุ่งหมายเรามันจะอยู่ที่กิโลเมตรที่เท่าไหร่เนี่ยหรือไปเรื่อย
เพราะว่าชิบหายแล้วอ่ะ
ทำไมวะมันหมดเหรอ
ออยหมดป่ะ
อ้าวหมดได้ไงมึงเติมเลยวะ
ออยไม่ใช่แก๊ส
รถยังไหลยังไหลได้อยู่
เฮ้ยนี่ปั๊มน้ำมันของแท้ ได้
เอาเมื่อกี้ก็ปั๊มน้ำมันอะไรมันวะอะไรวะเครื่องยนต์เหรอหม้อน้ำ
เออหม้อน้ำดี
เฮ้ยนี่ไง เปลี่ยนเลย
ของดี อะไรวะ
อะไรอ่ะ
พายุมา
อ้าว
พายุมา
เวรแล้ว
ไป
ซอมบี้มา
เอา
นั่งที่กู ไม่ให้ไปไอเวน
ไปดิขึ้นรถไปดิ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มา
ไม่รับคนฟันเหลืองครับ
ไปเลยไปเลย
ไปเว้ย
เอาติดอะไรติดอะไรอ่ะ
ติดแหละติดสายน้ำมันเปล่า
ได้แล้วได้แล้ว
ติดสายน้ำมันในเวนใครเอาสายน้ำมันติดไว้วะ
ไปหนึ่งกูเอาข้างหน้าออกก่อนคุณ
ไป
อ๋ออ๋ออ๋อเย
อะไรบนตัวกูเนี่ย
เฮ้ยพายุมาพายุมาพายุอยู่ข้างหน้า ไป ไปกันต่อ
ติดบั๊กอีกแล้ว
ติดอะไรอีกอะ
ฮะ
ฮะ
ติดอะไรวะ
ไปได้แล้ว
ติดน้ำมันในเวน
เออ
เอาเรากูด้วย เรากูด้วย
ไอ้ตาเอาประตูมาใส่เหมือนเดิมเออ
ภาระจริง
ไปฮะ โอ้ครั้งนี้เรามาไกลกว่าเดิมว่ะ 4,000 เมตร รวมแล้วก็คือ 4 กิโล
อัดคลิปไปเนี่ย
รวมแล้วคือกูตัดต่อนานแน่
เฮ้ย รถใครมาพังอยู่แถวนี้นะ
ช่างมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
อะไรวะ มีด่านด้วยเหรอ
จะโจรจะโจร
เติมน้ำมันก่อน
ใช่เหรอ
ลองมาดูดิ
ใช่แก๊ส9 ลิตร
แก๊สโซฮอล์
เขาเรียกแกลลอนเหรอ
ถ้าเราล่วงไปล่ะ
เขาเรียกแกลลอน ไอ้ต้ายา
ตาจะเย็น
มึงไหวปะเนี่ย
ไหวไม่ได้ตา
น้ำมันเหลือ 2 ลิตรเนี่ยไอเวน
ตรงบอลเนี่ย
เติมมันก่อน
ได้ตรงไปได้
ได้เนี่ย
เติมน้ำมัน
มันมีไม้วางอยู่
เติมน้ำมันไอ้ต้าเติมน้ำมัน มึงไหวปะเนี่ย
ไอ้ดีก็รีบ ล่วงล่วง
รถติดรถติด
ล่วงล่วง
ไม่ใช่ลูกพี่ใครเก็บด่วนครับ
เฮ้ย อันนี้มึงต้องให้แม่นนะ
เมื่อกี้มันคามันอะไรมันคาอยู่ใต้ตอวะ
เดินมาเช็คเส้นทาง เองต้องขับให้แม่นนะเว้ย
ไหนขัดก่อนขัดก่อน
กูขับ
ขัดคอดิ
ขัดขัดล้อ
ขัดล้อขัดล้อ
ขัดล้อด้วย
ขัดไม่ได้
เฮ้ย
ที่ใครเยอะเกิน
เช็คเส้นทาง โอ้ I am hunger อีกแล้ววิวเขา
กูขี่เดียว
<laughs>
เฮ้ยรถไหลรถไหล
มาเลยมาเลยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ยตกมันจะตก
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงล่วง ตายแล้วตายแล้ว ใสใส
เอารถติด
ใส
ติด
เอาขึ้นไม่ได้แล้ว เรียบร้อยฮะ
เดี๋ยววะ ของพิเศษอะไรดิ
เฮ้ยเอาอุปกรณ์ออก
รู้ละ
ไอ้ตาขึ้นไม่ได้แล้ว
เอาไอเวน ไอเวน
ประตู
เอาประตูออกเอาอุปกรณ์ออก เดี๋ยวเขาประกอบใหม่
ตัดรถไปครึ่งหนึ่ง
รถสุดยอดตัดรถเหลือครึ่งเดียว ไม่ถ้ากว่า
ว่าเราต้องเล่นใหม่แล้ว
ถ้า เอาเครื่องยนต์ออก
ไม่
อ้าวเรียบร้อย
เอ้า
ตายได้ไงอ่ะ
ตายได้ไง
ไม่รู้
หิวดิ
เอ้า
หิวตาย
กูตาย
ไม่ใช่ไม่ได้หิว
ลิฟต์
ไอ้กูตก
มันบอก
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้า
แต่องค์ตาย
มันเป็น secret event มันบอกว่า you don't know even die
quest ไม่ผ่านไม่ได้ทำ quest เหรอ
ไม่มันบอกว่าตายเพราะอะไรไม่รู้
ก็ได้อะ
game ก็จอก
เดินโนอีเวนต์กด V กด V
เออ
ไหนว่าเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งนะ
กูตกกูตก
เล่นใหม่เล่นใหม่
กด V โอ้กด V ชุบชีวิตเหรอ
4,000เลยเนี่ย
อะไรนะ
4,000 เมตร
4,000 เมตรเลยนะมึง
ต้องเล่นใหม่ด้วย
หรือเราจะไว้ EP หน้าวะ
มันตก รถมันตกแล้ว
EP นี้มันยาวแล้วอะมึงไว้ต่อ EP 2ไหมหรือยังไง
<laughs> EP 2 ก็มา
EP 2
อ้าวมันจะแบบตื่นเต้น เพราะอันนี้มันยาวแล้วนะ
เจอกัน EP 2ครับ
ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าไอ้ภาระคนนี้นะครับก็ได้จบชีวิตไปนะเราก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรตายนะครับใครที่ เรียกว่าอะไรนะมีความรู้หรือว่าเคยเล่นเนี่ยครับก็ช่วยบอกกันหน่อยแล้วกันนะว่าเป็นอะไรตายนะสำหรับ รอบนี้นะครับก็จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ต้องนัดรวมตัวมา ขับรถกันใหม่ใน EP หน้านะครับใครที่ อยากให้มากันอีกแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเยอะๆแล้วกันเนาะ ไอ้ตา เราจะทำอะไรกับศพมันดีวะ
เอามัน
ทำอะไรกินดีวะ กินมัน
ใส่กรอบแล้วกัน
ไอ้ตากินมัน ไอ้ตากินมัน
สัตว์ที่ใครเต็ม ที่ใครเต็มมึงยังจะกินอีก